สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะก็ อี พี ที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Captivate นะคะสำหรับ อี พี ที่สองนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใส่เสียงใส่ซาวในนิทานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียง ดนตรีหรือว่าเป็นเสียงข้อความเสียง ในนิทานนะคะ แล้วก็จะมีการสอนการสร้างแบบฝึกหัดค่ะในนิทานของเรา ในการสร้างแบบฝึกหัดของเรานะคะ ก็จะมี โจทย์มาให้ค่ะ แล้วก็มี choice มาให้นะคะ แล้วก็มี คำชื่นชมหรือว่าเขาเรียกว่าการ เสริมแรงนะคะ ก็จะทำให้ผู้เรียนอยากตอบคำถามเรามากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีการลบข้อความนะคะ ที่ไม่ต้องการที่จะแสดงนะคะ จะเห็นใน อี พี ก่อนหน้าที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราเพิ่มเราแทรกรูปภาพมาใช่ไหม มันก็จะมี เทคข้อความที่เราไม่ต้องการ ในที่นี้นะคะ มันไม่สามารถ delete ออกได้นะคะ เราจะต้องทำการ ซ่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำ วิธีการจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะจะสร้างนิทานเป็นนิทานเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องกระต่ายตื่นตูม เราขออนุญาตสร้างไว้แล้วนะคะ เพราะว่าในการสร้างนิทานแล้วก็การใส่เทคใส่ภาพ ใส่บัตทอนปุ่มย้อนกลับไปมาเราได้ สอนไปใน อี พี ที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้นะคะ เราก็จะขออนุญาตสร้างตรงนี้ไว้ก่อนเลยเนาะ แล้วก็เราจะมาต่อในเรื่องของการ อ่า โอเคค่ะ สำหรับ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะขอสอนวิธีการลบ text หรือว่าซ่อน text ที่เราไม่ต้องการนะคะ อย่างเช่นเนาะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องการ คือเรา เราไม่ต้องการบรรทัดนี้ ซึ่งมันไม่สามารถลบได้ใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ คลิกไปที่ image ของเรานะคะ แล้วก็ให้มาดูที่ property นะคะ แล้วให้ทุกคนเลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นคำคำว่า component ตรงนี้นะคะ คำว่า image ก็คือเป็นรูปภาพของเราตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราแสดงอยู่ มันก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าเราลบปุ๊บ ปิดปุ๊บ อย่างนี้ มันก็จะหายไปค่ะ ในตรง text หรือว่าข้อความก็เหมือนกันค่ะ มันจะอยู่ในตรง caption กับ subtitle นะคะ ตรง caption นะคะ จะเป็นข้อความที่ใหญ่กว่าค่ะ ส่วน subtitle นะคะ ก็จะเป็นอันเล็กค่ะ ทุกคนอยากให้ ซ่อนหรือว่า แสดงอันไหนก็สามารถกดปิดไปได้เลยค่ะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ แต่ว่าในที่นี้นะคะ เราขอ เปิดแคปชั่นไว้ค่ะ เพราะว่าเราจะใส่คำว่านิทานนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไปเลยค่ะ นิทาน เรื่อง กระต่ายตื่นตูม อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคค่ะ อ่า ต่อมานะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มเสียงนะคะ ใส่เสียงนิทานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงซาวด์ดนตรี หรือว่าเสียงอ่านตามเนื้อเรื่องนะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะขอใส่เป็นเสียงเนี่ยเกี่ยวกับการอ่านเป็นเนื้อเรื่องนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนคลิกมาที่สไลด์ที่ทุกคนจะใส่ใส่เสียงนะคะ แล้วก็ไปที่แถบ Toolbar ค่ะ แล้วก็ไปเลือกตรงที่ Add Interactive Components นะคะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า Button นะคะ ปึ๊บ อ่ะ จะเห็นว่ามันมาแทรกอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่นี้เราจะเอาไปไว้ด้านบนนะคะ เนื่องจากเป็นปุ่มเสียงเนาะ เพราะว่าด้านล่างเราขอให้เป็นปุ่มย้อนกลับกับปุ่มไปข้างหน้าแล้วกันค่ะ ก็ลาก ขึ้นไปนะคะ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ในที่นี้นะคะ เราจะขอทำเป็นสองปุ่ม เป็นปุ่มเปิดเสียงกับปุ่มปิดเสียง ก็ให้มาคลิกตรงที่ ดูตรงที่ component แล้วก็คลิกสองค่ะ แล้วก็ เป็นอันนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าจะได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ขอเปลี่ยน solid color เป็นสีขาว ให้มันเข้ากับพื้นหลังของนิทานเรานะคะ ปึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกคนคลิกไปที่ button ค่ะ ก็ให้เลือก ตามใจชอบของเราได้เลยค่ะ ว่าเราจะได้แบบ ตกแต่งแบบไหนนะคะ ปึ๊บ ไอ้นี่เราขอเออ นี่ แล้วก็มาคลิก ปรับขนาดก็ได้นะคะ ในที่นี้เราขอเลือกเป็น สิบห้า ค่ะ อันนี้ก็เป็น สิบห้า ด้วยนะคะ มันก็จะได้ขนาดใหญ่ขึ้นมาเนาะ อ่า แล้วก็ในส่วนตรง text นะคะ เราจะขอไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราจะแสดงเป็นไอคอนแทนก็ให้ปิดไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็มาเลือกที่ไอคอนค่ะ แล้วก็ให้เปิดไอคอนนะคะ ปึ๊บ อ่า มันจะเห็นนะ อ่า ทุกคนจะเห็นนะคะว่า จะขึ้นไอคอนรูปดาวนะคะ เนื่องจากเขาตั้งค่ามาให้เราเนาะ แต่ในที่นี้เราจะเปลี่ยนก็ให้ทุกคนคลิกตรง ตรงไฟล์ตรงนี้ค่ะ Choose Icon นะคะ แล้วก็เลือก Asset ค่ะ เพราะว่ามันจะมี อ่า ที่เขาเตรียมมาไว้ให้นะคะ เราขอเลือกเป็น เอ่อ เปิดเสียงอันไหนดีล่ะ เปิด อ๋อ อัน เป็นอันนี้แล้วกันค่ะ นี่ แล้วก็เลือก คำนี้ค่ะ Replace Icon นะคะ อ่า ก็จะได้มาแบบนี้ จะเห็นว่ามันสีแบบจางๆไปไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ ให้ทุกคนมาที่ไอคอนค่ะ แล้วก็เลือก อ่า border นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยกันค่ะ นี่ มันก็จะ มันก็จะ อ่า ชัดขึ้นนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็เหมือนกันค่ะ ก็ให้คลิกที่ button ตรงนั้น แล้วก็ขออนุญาตปิดเทคนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่เป็นข้อความค่ะ เราจะใส่เป็นไอคอนแทน แล้วก็มาเปิดที่ไอคอนนะคะ อ่ะ แล้วก็ให้ทุกคนคลิกเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ Access ในที่นี้เราขอปิดเสียง นี่ อันนี้แล้วกันค่ะ ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เลือกสีขาว ใส่ขอบนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันดูหนา ขอบสีขาวเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าก็จะได้แล้วนะคะ เป็นปุ่มเปิดเสียงกับปุ่มปิดเสียงตรงนี้นะคะ อ่ะ เมื่อเราได้ปุ่มแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอาเสียงเข้าไปในปุ่มนะคะ ให้ทุกคนคลิกไปที่ปุ่มนี้ค่ะ ถ้าของทุกคนพิมพ์คำว่าฟังเสียงก็ให้ทุกคนคลิกของตัวเองนะคะ แต่ของเราเป็นไอคอนตรงนี้เนาะ เป็นเปิดเสียงสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาตรงที่ interaction นะคะ ปึ๊บ ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนคลิกไปที่ more ค่ะ แล้วก็เลือก play media นะคะ <coughs> เลือกเลยค่ะ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะเห็นนะคะ ก็จะมีคำว่า audio กับ video นะคะ ก็ให้เราเลือก audio นะคะ เขาจะตั้งค่ามาให้เราแบบนี้เนาะ เพราะว่าเราจะใส่เป็นเสียง แล้วก็เลือก browse ได้เลยค่ะ แล้วก็หาที่อยู่เสียงของเรานะคะ ในที่นี้ของเราจะอยู่ในนี้ ปึ๊บ สำหรับบางคนนะคะที่อัดเสียง อัดเสียงในมือถือ แล้วก็เอาไปไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ อันนี้ถ้ามันเป็นนามสกุลไฟล์ที่ไม่ใช่ เอ็ม พี สาม ให้ทุกคนไปแปลงก่อนนะคะ ในเว็บนะคะ อันนี้ของเราก็แปลงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น เอ็ม พี สาม นะคะ ไปแปลงใน ในเว็บใน Google ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิก Open นะคะ ปึ๊บ เราได้เสียงนี้ สมมติเราเลือกเสียงนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนคลิก Open ปึ๊บ แบบนี้ได้เลยค่ะ อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราลองฟังดูนะคะ
นิทาน กระต่ายตื่นตูม ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และมีกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนกลางวันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอย่างเพลิดเพลิน
อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนคลิกดันได้เลยค่ะ ปึ๊บ แค่นี้ก็จะใส่เสียงได้แล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเมื่อเราใส่เสียงแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องปิดเสียง ก็ให้ทุกคนคลิกไปที่ปุ่มปิดเสียงของเราค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ more นะคะ อ่า ทีนี้เราจะเลือกเป็น stop media นะคะ เนื่องจากก็คือแปลว่าหยุดนั่นเองนะคะ แล้วก็กดดันค่ะ ปึ๊บ อ่า ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราลองพรีวิวดูนะคะ
นิทาน กระต่ายตื่นตูม ณป่าอันแสนกว้างใหญ่
แล้ว เราก็ นี้แล้วนะคะ
สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และมีกระต่ายตัวหนึ่ง
โอเคค่ะเมื่อเราวันนี้เราอยากปิดเสียง
กำลังนอนกลางวันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอย่าง
อ่า เสียงก็จะหยุดแล้วค่ะ แค่นี้เอง โอเค ถือว่าผ่านนะคะปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเราขออนุญาตทำต่อนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนครบทุกสไลด์เลย โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้เรียน วิธีการใส่เสียง แล้วก็วิธีการเพิ่มเทคลบเทคไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการ ทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดก็คือจะมีการตอบสนองขึ้นมาเป็น เป็นคำชมเชยหรือว่าเป็นคำที่ไว้เสริมแรงนะคะ เพื่อที่จะทำให้นักเรียนหรือว่าผู้ที่ตอบแบบสอบถามของเรา มีแรงหรือว่ามีกำลังใจที่แบบว่าอยากอยากตอบ อยากเล่นคำถาม อยากตอบคำถามของเราต่อนะคะ สำหรับวิธีการสร้างนะคะ ก็อันดับแรก ให้ทุกคนเพิ่มสไลด์นะคะ แต่ว่าในที่นี้จะเพิ่ม จะแทรกตรงหน้าไหนก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะขอ ให้ให้ดูให้ดู นิทานหน้านี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะให้ตอบคำถาม เราก็จะขอแทรกเออ ขอแทรกตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็ให้ทุกคนคลิก new slide ค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเห็นคำว่า question slide นะคะ แล้วก็เลือก multiple choice เลยนะคะ คลิกเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า ก็จะเจอแบบนี้ ก็จะเจอเป็น question อ่า หนึ่งทับหนึ่ง เพราะว่าเราเพิ่งสร้างได้หนึ่งข้อนะคะ อ่า แล้วเราจะมาดูรายละเอียดข้างในกันเลยค่ะ อ่า แล้วเราก็มา ดูทางนี้ค่ะ ฝั่ง property นะคะ คำว่า multiple choice ตรงนี้นะคะ ถ้าติ๊กก็แสดงว่าเราสามารถตอบได้หลายคำตอบค่ะ แต่ว่าในที่นี้เราจะตอบแค่คำตอบเดียว แล้วก็ answer อ่า option นะคะ ก็ สอง choice สาม choice หรือว่า สี่ choice ก็ได้นะคะ สาม choice ก็สำหรับเด็กประถมนะคะ สี่ choice ก็มัธยมขึ้นมา แต่ในที่นี้เราขอเลือกเป็น สี่ choice ค่ะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ ที่เป็น เขาเรียกว่า shuffle นะคะ ก็คือเป็นการสลับ choice นะคะ เมื่อเด็กแต่ละคนเข้ามาเล่นก็ ก็จะมีการสลับ choice ของใครของมันนะคะ ก็ให้คลิกเลยค่ะ อ่า number อันนี้ตรงนี้เราจะไม่ใส่นะคะ ตรงนี้เป็นคะแนนที่ตอบถูกนะคะ ก็เลือกได้ค่ะว่าอยากได้กี่คะแนนนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เราก็สามารถ custom ได้เลยค่ะ แต่ว่าในที่นี้เราเลือกสิบค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่โจทย์ก่อนนะคะ อันดับแรกให้ทุกคนคลิกไปที่โจทย์นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะถามว่า กระต่าย กระต่าย นอนอยู่ใต้ต้นอะไรนะคะปึ๊บอ่า choice แรกก็จะเป็น ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นมะยม ต้นมะขาม โอเค แล้วก็จะได้อ่าโจทย์แล้วก็ choice ประมาณนี้แล้วนะคะ อืม ต่อมานะคะ แล้วก็ในตรง time limit นะคะ ถ้าเลือกตรงนี้ก็นักเรียนก็จะมีเวลาทำในข้อนี้ หกสิบ วินาที แต่ว่าตรงนี้เราขอไม่เลือกนะคะ อ่าสำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือคำตอบค่ะ ก็คือเขาจะให้เลือกคำตอบค่ะ ว่าคำตอบที่ถูกของเราคือข้อไหน คำตอบที่ถูกของเราก็คือต้นมะพร้าวนะคะ เพราะว่าเจ้ากระต่ายเขานอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะคะ ก็ให้คลิก done เลยค่ะปึ๊บ อ่า ได้แล้วนะคะ เราได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อมา Design Option ค่ะ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยค่ะ ว่าอยากได้ประมาณไหนแบบไหน เออ เราขอ อุ๊ย อันนี้ก็สวยดีนะคะ แต่ว่าอยากได้แบบนี้มากกว่า อ่ะ เราเลือกเป็น อ่า ดีไซน์นี้นะคะ อ่า แล้วต่อมาค่ะ จะมาเจอ Component นะคะ ก็คือมีการ์ดอะไร อ๋อ ถ้าใส่การ์ดก็คือจะมีสี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา ดูแบบเป็นมิติขึ้นมานิดนึง อ่า เราขอเลือกค่ะ เลือกเลือกดู โอเค อ่า ต่อมานะคะ ปุ่ม skip ถ้าใครอยากใส่ปุ่ม skip ก็คือสามารถข้ามไปต่อข้ออื่นได้ ก็คลิกให้มันปุ่มนี้ขึ้นมานะคะ หรือว่าปุ่ม back กลับไปตอบคำถามเดิม อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เราจะเลือกไว้นะคะ อ่ะ แล้วทุกคนจะสังเกตคำว่า caption แล้วมันจะมีคำว่า show ให้ทุกคนกดค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็น อ่า เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวขออธิบายก่อนค่ะว่ามันสามารถเลือก position ได้กะบนแล้วกลางแล้วก็ล่างนะคะ แล้วที่นี้เราขอเลือกกลางค่ะ อ่ะ แล้วก็ double click ในนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออธิบายนะคะว่าสีเขียวก็คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เมื่อคำตอบที่ถูกต้องเรา เรา อ่า นักเรียนตอบถูกใช่ไหมคะ มันก็จะเด้งสีเขียวตรงนี้ขึ้นมา ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น อ่า อะไรดีล่ะ ที่รักเก่งมากเลย เก่งมากมากเลย นี่ก็จะเป็นคำชมเชยที่แบบว่าทำให้นักเรียนเราใจฟูมากๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาดูตัวนี้ค่ะ incorrect ก็คือสีแดง สีแดงก็คือตอบผิดค่ะ ตอบผิดแล้วก็จะไม่ซ้ำเติมนะคะ แล้วก็จะ เฮ้อ อ่า พยายามอีกทีนะ สู้สู้ด้วย นี่ โอเค สีแดงก็คือตอบผิดนะคะ ต่อมาสีเหลืองค่ะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็คือสีเหลืองก็คือเป็นการที่ไม่ตอบค่ะ ก็คือข้ามไป เราจะเตือนนิดหน่อยนะคะว่า อ่า กลับ อ่า คุณ ที่รักดีกว่า ที่รัก อ่า ลืมทำข้อสอบนะ แบบนี้ก็ได้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า สีเขียวปุ๊บ อ่า โอเค เสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ก็คลิกออกไปได้เลยค่ะ เราสามารถเพิ่มสีสันตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้เราขอ เอ่อ อธิบายคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองพรีวิวดูนะคะ ปึ๊บ กระต่ายนอนอยู่ใต้ต้นอะไร นี่เห็นไหม ทุกคนก็จะสังเกตนะคะว่าช้อยก็จะสลับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกเอาต้นมะพร้าวขึ้นก่อน แต่ตอนนี้ต้นมะขามขึ้นก่อนแล้วนะ ก็คือเขาสลับช้อยให้เรานะคะ อ่ะเลือกต้นมะพร้าวลองคำตอบที่ถูก แล้วก็กด submit ค่ะ นี่ก็จะขึ้นว่าที่รักเก่งมากๆเลย โอเค อ่ะถ้าเราลองตอบผิดล่ะ กลับไปหน้าเมื่อกี้ โอเค อ๋อ อันนี้คือเราตอบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นใหม่ รีวิว อ่า ต้นมะยม อ่า นี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ตอบผิด โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้ทุกคนทำไปเรื่อยๆค่ะ ตามใจสะดวกแล้วแต่ว่าจะเอากี่ข้อเลย ในที่นี้เราจะทำห้าข้อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราสร้างต่อเลยเนาะ หลังจากที่เราได้ อ่า แบบฝึกหัดหนึ่งข้อแล้วนะคะ ถ้าเราอยากทำข้อ ข้อ ข้อต่อๆไปก็ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็แค่ duplicate นะคะ คลิกขวาตรงที่สไลด์ที่เป็น อ่า แบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เลือก duplicate ค่ะ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะต่อกันแบบนี้ หรือว่าเราสามารถเลือกสไลด์เลื่อนลงมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ แล้วทีนี้เราขอเลื่อนมาเป็นตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะให้เรียนเนื้อหาในนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมาตอบคำถาม อ่า ก็จะขึ้นเป็น สองทับสอง แล้วนะคะ เพราะว่ามีสองข้อ ตอนนี้ก็อยู่ช้อย เอ่อ แบบฝึกหัดข้อที่สอง โอเคค่ะ สำหรับคำถามก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ในที่นี้เราก็ขอเปลี่ยนเป็นกระต่าย อ่า บอกกับคน บอกกับสัตว์อื่นๆว่าได้ยินเสียงอะไรปึ๊บ อ่า คำตอบแรกก็คือฟ้าถล่ม ฟ้า ร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบแล้วกัน โอเค ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็ในส่วนของ อ่า property option ต่างๆ เราได้ตั้งค่าไว้หมดแล้ว คำตอบเราก็ได้เลือกไว้แล้วในข้อที่หนึ่งก็คือฟ้าถล่มเนาะ เราก็ได้เลือกไว้แล้ว ส่วนในการที่เราจะเอาไป อ่า preview ดู ยังไง ช้อยเขาก็จะสลับกันให้เราอยู่ดี อ่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้ง ห้าข้อนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวลองมารันดูนะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วเราก็ทำ อ่า นิทาน เนื้อหานิทาน ใส่เสียง ใส่ปุ่มปิดเสียง ปุ่มแบ็กกลับไป ปุ่มหน้าถัดไป ใส่แบบฝึกหัด อ่า แบบฝึกหัดก็ครบห้าข้อแล้วนะ แล้วนะคะ อ่า แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดแบบ แบบเป็นรูปภาพด้วย อ่า ทุกคน เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะมาลองรันดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ไปเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็กดคลิกค่ะ อ่า ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ อ่า สตาร์ทเลย ปึ๊บ ฟังเสียง
นิทาน กระต่ายตื่นตูม ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และมีกระต่ายตัว
อ่า อ่า หน้านี้ก็จะมีเสียงแบบนี้ แล้วก็ลองไปดูหน้าถัดไปค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามแล้วค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ แบบฝึกหัด กระต่ายนอนอยู่ใต้ต้นอะไร ต้นมะพร้าว ปึ๊บ submit นะ ก็จะเป็นแบบนี้ เก่งมากๆเลย ปึ๊บ อ่า ไป ฟังเสียง
เมื่อกี้มันเสียงอะไรทำไมน่ากลัวจัง ต้องเกิดแผ่นดินไหวหรือฟ้าถล่มแน่ๆ ต้องรีบไปบอกทุกคนให้รู้ตัว เดี๋ยวจะหนี
อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อ ก็จะเจอแบบสอบถามอีกแล้วค่ะ กระต่ายบอกกับสัตว์อื่นๆว่าได้ยินเสียงอะไร ฟ้าถล่ม ปึ๊บ อ่า โอเคค่ะ ฟังเสียง
จากนั้นฝูงกระต่ายนับร้อยก็รีบวิ่งตามมันไปด้วยความตื่นกลัว พร้อมช่วยตะโกนตลอดทางว่า ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่ม รีบหนีเร็วทุกคน
อ่า ก็จะประมาณนี้ ก็จะเปิดฟังเสียง
เหล่าสัตว์ป่านานาชนิดได้ยินเช่นนั้นก็พากันวิ่งตามกระต่ายฝูงนี้ไป
ปกติ อืม ขออนุญาตไปเลยได้นะ ไปเลยนะคะ อ่า เหล่าสัตว์ป่าวิ่งหนีตามกระต่ายจนไปพบใครคะ พบราชสีห์เนาะ อืม โอเค ปึ๊บ อ่า
กระต่ายตัวนี้เล่าว่าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม กระต่ายตัวหนึ่งพูดขึ้นพร้อมชี้บอก
โอเค ก็จะเห็นว่าเสียงเล่นได้ปกติเลยทุกหน้าเลยนะคะ
ไหน เจ้าลองพาข้าไปดูหน่อยซิว่าเจ้าได้ยินเสียงนั้นมาจากตรงไหน ราชสีห์พูด
ปึ๊บ อ่า นี่
ใช่เสียงแบบนี้หรือเปล่าที่เจ้าได้ยิน ราชสีห์เอ่ยถามเจ้ากระต่าย ใช่เลยท่าน เสียงแบบนี้แหละที่ข้าได้ยิน
โอเคค่ะ
กระต่ายตอบพร้อมเกาหัว
อ่า ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปก็จะเจอแบบทดสอบของเราอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ เสียงลูกมะพร้าวนะคะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะลองตอบผิดสักหนึ่งข้อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้อะไร เอ่อ ก็จริงๆก็ควรตอบควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อนนะคะ อ่ะ ปึ๊บ อ่า ถ้าผิดก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ อ่า นี่เขาก็จะรวมคะแนนให้เรา You score อันนี้คุณได้ สี่สิบ คะแนนจาก ห้าสิบ เพราะว่าเราทำผิดหนึ่งข้อ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของแท็บเล็ต มือถือ โอเค โอเคค่ะ อ่ะ สำหรับ อ่า การ สอนใน อี พี ที่สอง ที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใส่เสียง การทำแบบ แบบฝึกหัด แล้วก็การ ซ่อนเทคข้อความนะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกัน อี พี ที่สามค่ะ